ดีนะเราได้ตัวที่ดีได้น้องๆที่ดีมาอยู่ในทีมเราก็คิดว่าปีนี้น่าจะเป็นแชมป์แน่ๆครับ
นี่
แล้วเป็นไงคะหน้าตาใสๆน้องสีแข้งเป็นไงบ้าง
ผมบอกแล้วเราทีมเราสีเขียวขายหน้าตานะครับหน้าตาเป็นหลักแล้วก็ฝีมือไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเราฟิตซ้อมมาอย่างเต็มที่
ใช้ลูกฟุกเอานะครับ
ไม่ต้องห่วง นอกจากเลี้ยงลูกแล้วยังโชว์หกล้มบนในงานด้วย
ได้ข่าวว่าเป็นแชมป์มาแล้ว2 สมัยแล้ว รอบนี้เป็นไงคะ
ก็แชมป์อีก
น่าจะแชมป์อีกครับดูจากแววแล้ว
นะ
อาจารย์หลายคนทักมาทางโหราศาสตร์บอกว่าน่าจะเป็น3 สมัยติด
ไปดูตอนไหน
ครับ
เห็นคู่ต่อสู้แล้วเป็นไงบ้างคะพี่
เฉยๆนะเพราะว่าทีมเรานี่ก็ไม่ธรรมดานะ ทีมเราก็ผสมหลายอย่างมาเข้ามาไม่ธรรมดาเหมือนกันแล้วอีกอย่างหนึ่งทีมนู้นจะออกทั้งยุคแนวปี 80 วิ่งไม่ค่อยไหวหรอก
ก็คือตรงนี้ฟิตมาก
ทีมเราแรงไม่ต้องห่วงครับลงไปนี่ปี๊ดป๊าดเลยวิ่งกันนี่ก็เรียกว่าเป็นกระทิงเปลี่ยว เฮ้ยยังไงอย่าทำให้พี่เสียหน้าเลย
อันรอลูกทีมค่ะลูกทีมเป็นไงบ้างคะ
ครับผมก็ปีนี้พวกเราก็พร้อมเต็มที่นอกจากพวกเราแล้วยังมีอีกหลายคนที่วันนี้ไม่ได้มานะ
ใช่ครับ
พี่เกรซ
พี่ออฟ
พี่ออฟพี่แท่งอีกโอ้โหเรียกว่าเราแบบว่าทีมเราพร้อมแน่นอน
มีตัวดีๆครับ
ครับผมทั้งนั้นเลยฮะก็ยังไงปีนี้เราเต็มที่แน่นอนนะครับผมกิจกรรมมีทั้งฟุตบอลมีหลายอย่าง
มีคอนเสิร์ต
สนุกแน่นอน
มีความสุขแน่นอน
คิดไว้หรือยังคะพี่ว่าจะซ้อมกันช่วงไหนอะไรยังไง
เรามีซ้อมทุกวันจันทร์กับวันพุธครับที่สนามคริสตัลพาร์คครับ
ครับผม
สื่อมวลชนก็เชิญได้นะเข้าไปติดตามดูการซ้อมของพวกเราได้
ครับ
นะครับ
วอร์มเต็มที่
โอ้โหไม่ต้องห่วงครับ เต็มที่ฮะเพราะทุกคนให้คิวมาซ้อมก็คือเช้าวันที่26นะครับ
ไม่ใช่พี่
เล่นเลย
ไม่ใช่ครับ
จันนี้
ทุกวันจันทร์กับวันพุธนะครับสนามคริสตัลพาร์ค
แล้วก็อยากให้ผมฝันคู่ต่อสู้
ผมเนี้ย
เราข่มจนเหนื่อยไปหมดแล้วตอนนี้ แต่ไม่เราก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว เราก็เต็มที่ครับ ไม่ต้องห่วงเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าด้วยหน้าตาของเรา การที่เขาจะพยายามเราสัมภาษณ์อยู่เขาเอาเสียงเข้ามาแทรกกันเนี่ยไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเรา
ไม่ใช่แค่หล่ออย่างเดียวใช่ไหมคะไม่ใช่แค่หล่ออย่างเดียว
เคยเห็นคนคำว่าหล่อแล้วมีคุณภาพไหมฮะ26นี้เจอกันแน่ๆคำว่าหล่อแล้วมีคุณภาพจะเป็นยังไงวิ่งลงไปแบบกระทิงเปลี่ยวขนาดไหนคอยดู
พี่ค่ะแล้วก็อยากให้ฝากแฟน
เหรอได้
เอาฝากถึงแฟนๆมาช่วยเชียร์สีเขียวหน่อยเร็ว
อ่ะฮะ
เอาเลยทีเดียวเลยทีเดียวเลย
มุกเมื่อกี้
ทีเดียวเลย
ไม่กล้าเล่นเลยพี่เล่น ผมไม่รู้จะรอดป่ะมึงเนี่ย
ทีมเราฮะจะกินปลากันทุกวันเลย
ทำไม
ครับเพราะเราจะ fish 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 ครับผม
งานนี้สีชมพูเต่าเต้ยถึงจะสลบกันเป็นทิวแถว
เอาข้าวเหนียวไปด้วยดิข้าวเหนียว
โอเค
ต้องให้เป๊กเล่นต้องให้เป๊กเล่นนี่
เป๊กว่าอะไรนะ
อะไรฮะ
อะไร
หนึ่งสอง
หนึ่ง
หนึ่งสองสามเป๊กเป๊ก
ทีมเรานะครับ รับรองว่าทีมเรากินปลาเยอะครับผม
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันฟิตฟิตฟิตครับ
อะไรวะ
ข้าวเหนียว
เหนียว
เอาข้าวเหนียวดิ
สองสาม
ขอบอกเลยว่าทีมสีเขียวของเรานะครับผม ซื้อข้าวเหนียวตุนมาทั้งทีม
ไม่ใช่ทำไมฮะ
อ้าวจะเล่นไง
ครับผม
ขอบอกว่าสีเขียวของเรานะฮะมีข้าวเหนียวตุนทั้งทีมแล้วครับผม
ทำไมครับ
กินกับหมูสีชมพูครับผม
ไม่ได้นี่ได้
ดี
แต่ฟิตไม่ได้
ไม่ดีกว่าฟิตฟิตฟิตเยอะเลย ดีกว่าฟิต
โอเค
เอาละครับยังไงก็
ชอบ